สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบวันนี้เราอยู่กันในเกม Boomz Origin นะครับ แล้วก็คลิปนี้สำหรับใครที่เป็นสาย รี ไอ ดี มาใช่ไหมครับ หาไอเทมหาอะไร ซึ่งตอนนี้ผมก็ตอนแรกผมว่าผมจะไม่รี ไอ ดี ใช่ไหมซึ่งผมก็รีเรียบร้อยครับ เพราะว่า ทำคลิปไปด้วยก็เลยแบบ โอ้โอเค งั้นรีไปเลยไหนๆก็เล่นไปแล้ว ก็ จะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ ตอนแรกผมก็ต้องหาข้อมูลก่อนว่าทำยังไง ทีนี้ สำหรับใครที่ เอ่อเล่นแบบ ใช้โปรแกรมจำลองใช่ไหม มันจะไม่จำเป็นต้อง แบบเราลบโปรแกรมจำลองแล้วเพิ่มโปรแกรมจำลองใหม่ เราก็จะเล่นได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องใช้เมลใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเราต้องการผูกเมลอ่ะ เราทำยังไง ก็กด Play Now นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเราเล่นบนโปรแกรมจำลอง ตัวโปรแกรมอ่ะจะขึ้นมาให้เราใส่อีเมลแล้วก็ password สอง สองชั้น ซึ่งอีเมลก็เป็นอีเมลที่เราต้องการล็อกอิน ส่วนรหัสจะต้องมีเป็น ตัวอังกฤษ ภาษาอังกฤษและตัวเลขนะครับ ซึ่งซึ่งต้องมี ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กด้วยนั่นเอง ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก หลังจากนั้นถ้าเราล็อกอินเชื่อมเมลเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ตอนเราจะเอาไปเล่นในโทรศัพท์ เราต้องเข้ายังไง ให้เรากดไปที่ Support ตรงนี้ครับ มันจะมีให้ Restore Play Now Account นั่นเอง เราก็กดไปปุ๊บ แล้วเราก็พิมพ์อีเมลและ password ที่เราผูกไว้กับจอที่เรารีมาแล้วเราต้องการเล่น พอใส่ไปเสร็จกด confirm เราจะกลับไปเล่น ไอ ดี นั้นได้เลย ในมือถือเครื่องไหนก็ได้นะครับ ในมือถือเครื่องไหนก็ได้นั่นเอง แต่อันนี้ผมไม่ต้องเปลี่ยนนอกแต่ว่าผมเอาไปเชื่อมในโทรศัพท์ผมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรหัสนี้ผมรีมาได้ดีมากเลย ผมรีมาได้ไอเทมเป็นอิฐนะครับ ตอนนี้ผมตีบวกห้าได้แล้ว แล้วก็ รีได้ รีในรอบเดียวเลยนะครับ ได้ ไอ้นี่ ได้อิฐแล้วก็แหวนสองวง สีฟ้าแล้วก็กำไลสีฟ้าสองอัน เกินด้วย นี่มีเกินด้วยอันนี้อันหนึ่ง แต่ว่าก็เราใส่ได้แค่สี่อันเนาะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หากใคร อ่ะ เดี๋ยวแถมให้นิดหนึ่ง เดี๋ยวแถมให้นิดหนึ่งนะครับ มันจะมี ลิงก์กิจกรรมให้ เชื่อมต่อ เอ้ย ให้ไปหน้าเว็บเติมเงินนะครับ แล้วให้เรากดคัดลอก ไอ ดี ตรงนี้ไปครับ ใส่ลงไป พอใส่ลงไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ใส่ลงไปเสร็จแล้ว แล้วเราจะสามารถ รับโดนัทผูกมัดได้อีก ถึง ห้าร้อย โดนัทเลยนะครับ เดี๋ยวผมลากจอแป๊บหนึ่งนะ ลากจอแป๊บหนึ่ง อ่ะผมกดคัดลอกมาก่อนนะครับ แล้วก็ปิดจอ Boomz ก่อน เอาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยอ่ะ แล้วก็กดวางใส่ลงไปครับ แล้วกดส่ง มันก็จะเข้าไปที่ ไอ ดี เราครับ ให้เลือกแพ็กเกจฟรีตรงนี้ แล้วกดคำว่ารับฟรี ให้กดซื้อไป กดของรางวัล กดศูนย์บาท แล้วก็กดรับของขวัญทันที ซึ่งตอนนี้ผมรับไปแล้วมันก็จะรับไม่ได้ แต่ใครยังไม่เคยรับก็จะได้อีกห้าร้อยโดนัทนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบเจอกันใหม่คลิปหน้า